สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับผมมาอยู่ที่บูธ Triumph นะฮะ ก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องรถ มากมายสักเท่าไหร่นะเป็นแค่ว่าเป็นช่องที่ว่าชอบในเรื่องของยานยนต์เรื่องของรถต่างๆก็เท่านั้นนะฮะก็แค่ว่าอยากจะถ่ายให้เพื่อนๆที่ติดตามได้รับชมนะฮะข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่แน่นหรืออาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะครับวันนี้ผมพามาดูTriumph วันก็คือ เท่าที่ทราบมา Triumph จะมีโมเดลที่ออกใหม่ในปีนี้ค่อนข้างเยอะมากนะฮะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นก็จะเป็น Speed Triple นะฮะ 1200 RS นะฮะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะดูสังเกตหน้าตาของ Speed Triple นะ เนี่ย หน้าตาแบบเหมือนมดเลย <laughs> ใหญ่ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนนะ เป็น pure carbon นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 699,000 บาทนะฮะผ่อนเริ่มต้นก็คือประมาณหมื่นนิดๆนะฮะหมื่นไม่ถึง11,000ด้วยซ้ำนะฮะ ส่วนตัวนั้นเป็น Speed Twin 1,200 หรือเปล่า เป็นตัวที่ผมเล็งๆไว้เหมือนกันนะ เล็งๆไว้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูใกล้ๆด้วยกันนะ ไปดูใกล้ๆตัวนี้เป็น Trident นะ Trident 660 นะฮะอยู่ที่ 313,000 บาทเลยทีเดียวตัวนี้ผ่อนนิดเดียวผ่อนสบายๆตัว100 ซีซีเนี่ยผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทนะ ผ่อน 4,000 กว่าบาทนะ แล้วก็มาที่ตัวนี้เป็น Street Twin ตัวนี้เป็นตัว900หรือเปล่า900 ซีซีนะ นี่ก็คือ Speed Twin นะฮะ Speed Twin ตัวนี้ 1,200 ซีซีนี่แหละที่ผมแบบสนใจมากๆคือตัวนี้นะฮะ ราคาอยู่ 569,000 บาทนะฮะเฮ้ยผ่อนต่อเดือนแค่ 8,800 เองนะตัวนี้ ขี่ยาวๆกันเลยทีเดียวนะตัวนี้นะ ยาวๆกันเลย เนี่ย
รถมันเบา
มีโช้ค upside down นะฮะและที่สำคัญก็คือเป็น Brembo ด้วยนะฮะ ดิสหน้าคู่นะฮะ สวยสวยมากๆตรงนี้เมียจะอนุมัติไหม
Get ready to touch the experience of the timeless motorcycles innovation from England.
ตัวนี้สวยไหม แนวนี้ชอบไหม ไม่ชอบเหรอ
Triumph Booth.
จบละ
อีกสักครู่เตรียมสัมผัสกับประสบการณ์สุดยอดนวัตกรรมที่เหนือกาลเวลาของจักรยานยนต์จากประเทศอังกฤษได้ที่บูธ
มา
Triumph
Rocket Rocket 3R นะครับ Black Edition นะฮะ
เพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการวิถีใหม่ในการเข้าชมงานและการนำเสนอของบริษัท
ตัวนี้ เครื่อง 2,400
Triumph Motorcycle Thailand จำกัด
เท่าไหร่ฮะ ตัวนี้โอ้โห
ขอความร่วมมือท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าชมงานทุกท่าน
1 ล้าน1 ล้านนะ 1ล้านนะเนาะๆนะฮะ
ช่วยรักษาระยะห่าง
น่าจะเป็น
ในขณะเข้าชมงานและการนำเสนอ กรุณาสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยค่ะ
ตัวนี้กี่
ขอบคุณค่ะ
สามสูบตัวนี้สามสูบนะเป็นสามสูบ แต่ว่า2,500 ซีซีเลยนะ Street Scrambler นะฮะ ตัวนี้ก็900ซีซีนะ นี่ Bonneville T100 นะครับ T120นะตัวนี้ นี่ตัวนี้ อ๋อทับตั้ง R จะเป็นแนวสปอร์ตส่วนตัวนั้นก็จะเป็นBonneville Bubble นะ โอเคเดี๋ยวอ้อมไปดูทางนู้น
ก็จะเป็นสายแบบชอบความเร็ว
นะฮะ accessory ของ Triumph นะฮะก็ในศูนย์นะฮะที่แถวๆบ้านเราก็จะมีพวก ก็อยู่ที่ M2 นะฮะ M2 ก็จะเป็นศูนย์ของ Triumph นะฮะแล้วก็จะมี accessory ต่างๆนะฮะมากมายนะฮะ โอเค สำหรับ Triumph วันนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนนะฮะติดตาม EP ต่อไปว่าผมจะพาไปดูบูธไหนนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ